โอ้โห ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่รอคลิปหลังเกมแดงเดือด ลงช้าเลยกว่าจะลงก็บ่ายซะแล้ว แล้วกว่าจะตื่นเนี่ยก็เที่ยงกว่า พอดีเมื่อคืนแบบมันหลับลึกไปหน่อย หลับยาวยิงยาวเลยหลังเกมแดงเดือด คือเกมจบปุ๊บก็หลับเลยอะหลับได้แบบสบายๆ ไม่ต้องมีอะไรให้กังวลในหัว ไม่ต้องคิดมากเลย หลับฝันดีฝันดี ตื่นเช้ามาก็สดชื่นแจ่มใส สวัสดีวันจันทร์ทุกคนหลังเกมแดงเดือดที่แมนยูชนะลิเวอร์พูลอันนี้คือพูดจากใจแบบไม่ตอแหลกันเลยนะทุกคนนะ เมื่อวานในเกมแดงเดือดพี่อ้นไม่เคยคิดเลยว่าแมนยูจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้ สิ่งที่รู้สึกได้คือไม่แพ้ก็พอ แล้วก็ไม่ได้หวังด้วยว่าจะยิงขึ้นนำเขาก่อนในแอนฟิลด์สรุปสุดท้าย โอ้โห เริ่มเกมมาได้นิดเดียวทำตัวไม่ถูกเลย ไบรอัน เอบูโม หลุดเข้าไปยิงแบบยิงสวยมาก ยิงนิ่มจริงๆ ยิงแบบยิงดี นี่ตัวแบกแมนยูตอนนี้ แบกจนหลังแอ่นไปหมดแล้ว ซึ่งถ้าถามว่าไบรอัน เอมบูโมเนี่ยยิงเร็วขนาดไหน ก็พอกรรมการไมเคิลโอลิเวอร์เป่านกหวีดปี๊ดเริ่มเกม 62 วินาทีเท่านั้น บางคนเนี่ยกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ ยังไม่ทันเดินกลับโต๊ะ เดินกลับมาหน้าทีวี ดูเกมแดงเดือดเลย อ้าว มีประตูเกิดขึ้นซะแล้ว และนี่คือประตูที่ยิงเร็วที่สุดในฤดูกาลนี้ของพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย ไม่แน่เหมือนกันว่าจะมีใครทำลายสถิตินี้ได้อีกหรือเปล่า แล้วไอ้ประตูขึ้นนำของแมนยูเนี่ยก็มีประเด็นให้พูดถึงกันเล็กน้อยนะ จังหวะที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเจ็บล้มอยู่บริเวณกลางสนาม แต่ว่าไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยเขาไม่ได้เป่าหยุดเกม นักเตะลิเวอร์พูลนักเตะแมนยูก็ไม่ได้หยุดเล่นกัน เกมมันก็ดำเนินต่อไปซึ่งกลายเป็นประตูขึ้นนำของแมนยูนั่นเอง เย็บ 4 เข็มด้วยนะ แม็กอลิสเตอร์โดนศอกของเฟอร์จิลฟันไดเข้าไป ก็พูดไงดีไมเคิลโอลิเวอร์อาจจะไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น มุมที่เขายืนอยู่มันอาจจะเป็นเอมบูโมบัง ก็เลยไม่เห็นว่ามีการประทะกันเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วถ้าตามกฎปะทะกันเองก็ต้องเป่าหยุดเกมก่อนเนาะ แต่สรุปสุดท้ายเมื่อไม่มีเสียงนกหวีดทุกอย่างก็ต้องดำเนินต่อไป แล้วพอเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลโดนขึ้นนำไปก่อนเนี่ย พวกเขาก็พยายามตามหาประตูตีเสมอให้ได้ แต่ดวงเจ้ากรรมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ข้างโคดี้กักโปเลยนะ อีกเสาเดียวเท่านั้นครบเดือนพอดีสำหรับกักโป โอ้โห คนอะไรยิงชนเสา2รอบ เปิดฉลับชนเสาไปอีกรอบหนึ่งดูสินะ ส่วนแมนยูเองก็มีโอกาสที่จะเพิ่มสกอร์เป็น 2-0 ก็ทำไม่ได้ ยิงทิ้งยิงขว้าง เกมก็เลยเดือดกันต่อเนื่อง ลุ้นกันแบบเยี่ยวเหนียว แต่จนแล้วจนรอด แมนยูก็ไม่รอดอยู่ดีนะ การแก้เกมของอาร์เนอร์สล็อตมันได้ผลเฟเดริโกเคียซ่าเปิดเข้ามาให้โคดี้กักโปแปเข้าไปโล่งๆเลย จังหวะนี้เนี่ยก็ แหมต้องบ่นนิดนึงอะสำหรับเกมรับแมนยูนะ สมกึกสมกักสกัดกันไม่ออกจะพาบอลสวนขึ้นไปก็ไปเสียบอลกลางทางพอเสียกลางทางเสียบอลหน้าบ้านตัวเองกลายเป็นเสียประตูไปเลย แล้วพอกลายเป็นลูกตีเสมอเนี่ยโอ้โหโมเมนตัมมันเปลี่ยนเลยนะเด็กผีนี่ลุ้นเลยอยู่ในหัวอย่างเดียวเลยตอนนี้อย่าแพ้ขอ1แต้มออกจากบ้านได้ไหมคือถ้าจบ90นาทีแล้วเสมอกัน 1-1 เนี่ย แมนยูไม่เสียหายอ่ะคนที่เสียหายคือลิเวอร์พูลแต่ไปไปมามาเอามันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแบบที่เด็กผีไม่ทันตั้งตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์มงเข้าไปเป็นประตูชัย 2-1 โอ้โหจากลูกฟรีคิกอะเนาะเปิดสั้นมาเอ็มบูโมยิงติดบล็อกแล้วบูโน่เฟร์นันเดสเนี่ยก็ไม่ทำอะไรเลยแปสวนเข้าไปโด่งๆเลยแล้วบอลก็ตกใส่หัวแฮร์รี่แม็กไกวร์พอดีมงเข้าไปแบบ เฮกันลั่นเด็กผียังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแมนยูจะขึ้นนำและประตูนี้ก็กลายเป็นชัยชนะที่แบบโอ้ยหอมหวานเหลือเกิน 2-1 เอ้ยชนะสักทีแดงเดือดไม่น่าเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ ตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามาเป็นกุนซือของทัพปีศาจแดง manchesterunited เนี่ย ยังไม่เคยคุมทีมชนะ2นัดติดมาก่อน แต่พอชนะ2นัดติดก็ดันกลายเป็นเกมใหญ่อย่างแดงเดือดไปซะได้โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับซึ่งนอกจากจะเป็นครั้งแรกของรูเบน อโมริมในการชนะ2นัดติดแล้ว ชัยชนะ2นัดติดนี้ยังเกิดขึ้นในรอบ46เกม เฉพาะพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวนะโอ้โหทำไมการชนะ2นัดติดของแมนยูในพรีเมียร์ลีกมันยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนั้นวะ นี่ไงคำว่าวนลูป ก็หวังว่านัดหน้าจะยังชนะได้อีกนะไม่ใช่กลับมาแพ้อีกโอ้โห ปวดหัวคำเตือนจากพี่อ้นแฟนผีไร้ขนหลังจากนี้พี่อ้นจะอวยคมๆให้กับนักเตะของทัพปีศาจแดง manchesterunited ที่ร่วมแรงร่วมใจพาทีมชนะในเกมแดงเดือดได้เพราะฉะนั้นใครไม่อยากฟัง skip ข้ามไปเลยนะครับ เริ่มจากกัปตันทีม ยังคงเป็นพลังงานในแดนกลางช่วยทีมได้เยอะอยู่เหมือนเดิมแถมมีแอสซิสต์ประตูชัยให้กับแมนยูอีกต่างหากแต่ ข้อเสียมันก็มีชอบเล่นเสี่ยงเสียบอลบ่อยและเสียบอลแต่ละทีเนี่ยมันกลางทางหน้าบ้านตัวเองโอ้โหเพื่อนเนี่ยช่วยกันแบบอีลุงตุงนางเลยเพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะตะหนวดก่อนที่คาเซมิโร่จะโดนเปลี่ยนตัวออกเพราะว่ามีใบเหลืองติดตัวเนี่ย เขาทำให้แดนกลางของแมนยูเนี่ยนิ่งแน่นโอ้โห นิ่งจริงเมื่อคืน ได้บอลมาจ่ายบอลแต่ละทีจ่ายบอลจังหวะเดียวนี่คือแบบแทบจะไม่พลาดเลยการตัดเกมก็ทำได้ดีทำให้โมเมนตัมในแดนกลางของแมนยูอ่ะมันสู้ลิเวอร์พูลได้และบางช่วงบางเวลาเหนือกว่าลิเวอร์พูลซะด้วยซ้ำน่าเสียดายที่ต้อง รับจ็อบตัดฟาวล์กลายเป็นใบเหลืองจากข้อผิดพลาดของเพื่อนร่วมทีมก็เลยทำให้อยู่ไม่ครบ 90 นาที บางครั้งก็งงเหมือนกันนะว่ามาเทอุสคุนย่าเนี่ย มึงบังบอลบังไปบังมามึงไถไปเรื่อยไถไปเรื่อยแล้วมึงไปได้ยังไงวะ ช่องแคบๆมึงก็มุดมึงก็หาทางไปจนได้เก่งจริงๆในการเก็บบอลเอาไว้กับตัวเองแต่บางทีก็อาจจะเก็บบอลนานเกินไปจนเสียบอลโดยไม่จำเป็นแต่ทุกครั้งที่เขาจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นเนี่ยมันเป็นบอลที่ง่ายเล่นต่อได้สบายๆเลย แหมเป็นการซื้อที่คุ้มค่าจริงๆเหลือแค่อย่างเดียวการทำประตูถ้าทำได้ความมั่นใจจะพุ่งปี๊ดกว่านี้อีกถ้าตอนนี้ไบรอันเอมบูโมอยู่เมืองไทยเนี่ยจะพาไปนวดแบบนวดแผนไทยโบราณแบบจัดหนักจัดเต็มอ่ะเพราะแบกแมนยูจนโหหลังยอกไปหมดแล้วมั้ง ฮะ เก็บบอลก็เก่งพาบอลไปก็เก่งจังหวะจบสกอร์ก็ดี คือดีทุกอย่างเลยเป็นการซื้อที่แบบ ตอนนั้นด่าไปเยอะว่าทำไมโหมันช้าจังเลยแต่ดิวที่ช้าของเราคนนี้มันกลายเป็นช้าแต่ชัวร์ช้าแล้วมีผลกับทีมแบบสุดๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือนักเตะที่แบบ ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามลาไปไหนเด็ดขาดต้องแบกทีมต่อไปช่วงนี้เด็กผีน่าจะมีความรู้สึกเหมือนกันนะ ว่าทุกครั้งที่เลนเน่รัมเมนยืนเฝ้าเสาให้ทัพปีศาจแดงของพวกเราเนี่ย มันมีความสบายใจมีความนิ่งเกิดขึ้นในจิตใจของเด็กผี อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นับตั้งแต่ดาบิด เดเคอาจากทีมไป ทำไมมันดูแบบดูปลอดภัยดูไว้ใจได้ ดูรู้สึกว่า ถ้ามันต้องเซฟไอ้นี่มันจะช่วยทีมได้ ถ้ามันจะต้องแบบมีลูกขุกขิกลูกอะไรง่ายๆที่โอนาน่าเคยทำพลาด ลัมเมนจะไม่พลาด ซึ่งเมื่อคืนเขาก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ลูกที่อเล็กซานเดอร์อีซักหลุดเข้าไปเนี่ย บอกได้คำเดียวเลยนะ ถ้าเป็นอังเดโอนาน่ามันไม่ใช่เท้าเซฟแน่ๆ มันจะล้มตัวมาปัดและจะปัดไม่ทันแล้วจะกลายเป็นประตู 1-1 แต่เมื่อคืนลัมเมนโชว์ให้เห็นแล้วว่าเขานิ่งแค่ไหน เขาดีแค่ไหน และเขาจะดีได้อีก ถ้าเขายังรักษาฟอร์มของตัวเองแบบนี้ต่อไป หวังว่าหลังจากนี้เขาจะกลายเป็นมือหนึ่งของแมนยูไปยาวๆเด็กผีคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาส่วนพี่ๆหงแดงลิเวอร์พูลทุกคน เข้าใจเลยครับว่านี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากของพวกพี่ๆ แต่นี่แหละครับฟุตบอล วันที่มันดี ชนะต่อเนื่อง 4-5 นัดเนี่ยมันง่ายเสมอ แต่เมื่ออยู่ในช่วงเวลาที่มันไม่ดี แพ้ติดกัน4นัดเนี่ยมันทำใจได้ยากจริงๆเด็กผีผ่านมาหมดแล้ว หลายปีแล้วที่เด็กผีแทบจะไม่เคยชนะติดต่อกัน 3-4 นัด 4-5 นัดได้เลย แต่การแพ้ 3-4-5 นัดติดต่อกันเนี่ย มันช่างเจอกันบ่อยจนชิน เป็นกำลังใจให้ครับ เชื่อเถอะพวกคุณจะกลับมาได้ พวกคุณจะเจอวิธีแก้ปัญหากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ แต่เกมแดงเดือดเมื่อคืนที่ผ่านมา เขาขอก่อนนะตัวเอง มันก็แอบเสียดายเหมือนกันนะเด็กผี ถ้าเราเอาชนะฟูแล่มกับเบรนท์ฟอร์ดได้ เราคงไม่อยู่อันดับที่ 9 มีแค่ 13 คะแนนแน่ๆ เราคงไปอยู่หัวตารางกับคนอื่นแล้ว แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคชนะ 2 นัดติด ตามหลังพื้นที่ top 4 แค่ 2 แต้มเท่านั้น หวังว่านักเตะจะรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปได้ เกมหน้าเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเจอไบรตัน ไม่เอานะ มึงชนะ 2 นัดติดแล้วมาแพ้ไบรตันเนี่ย โอ้โห ปวดหัวเลยทั้งนั้นนะ ก่อนจะจากกันไป อาจจะเป็นการยิงที่จุ๋มจิ๋มชนะแค่ 2-1 อาจจะไม่ถึง 7-0 แต่สรุปสุดท้าย เราก็ชนะแดงเดือดจนได้ เอ้ย ดีใจ <laughs> คิดเห็นยังไงกับเกมนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะเด็กผี